ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะอยู่ผมจารย์เอเช่นเคยครับ นี่เราก็อยู่กับ อะไรนะลืมชื่อเกม เดี๋ยว Into the Dead Our Darkest Day ก็ผมตัดสินใจแล้วเมื่อวานผมไลฟ์ที่แล้วผมเล่นตายไปใช่ไหม แต่ว่ามันยัง ไม่ได้ไปไกลมาก ก็เลยจะตัดสินใจว่าจะเล่นใหม่ ทำไม YouTube มันเป็นอะไรวะ มันแปลกแปลกอะ YouTube อะ มันไม่เห็นคนอีกแล้ว อะไรวะงง มีเพื่อนผม อยู่ในดิสด้วย ลุยต่อ เรียกตัวใหม่เลย เรียกเอาไอ้นี่มันดีกว่า
เอเสียงลมเสียงพัดลมเข้าไมค์นะ เออ แล้วอย่างงี้ยูทูบมันจะได้ยินด้วยใช่ไหม
ได้ยิน หายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
อยู่บ้านเดิมมาวันนี้ ว่าแล้ว
นะอะไร
ไอ้นี่มันจะหลุดนะเด็ก ไม่เป็นไรวะ drop frame rate อะไรเนี่ย สัญญาณมาปกติ มี OBS มันจะหลุด
ไหนมันขึ้นเตือนเหรอ
มันเด้งอยู่ เราไปนี่ ให้ลุงไปนี่ดีกว่าวะ รถแม่งสองคนเลย อาหารทรัพยากร ไอ้ขีดซอมบี้มันแม่งมันไม่เชิงจะแบบ มันเยอะถ้าเยอะเหมือนแบบมอนตามฉากจะเยอะเฉย
อ๋อขีดอ่ะ
อาวุธอาหาร ลุยนี่เลยนะวะ
อันนี้เลือกใหม่อันนี้
ใช่เริ่มเล่นใหม่ละ นี่อาวุธเยอะ
อ๋อมันจะมีเหมือนเป็นหลอดว่าอันไหนมีอาหารมีอะไรเยอะใช่ไหม
เปล่า สี่ สี่ถูกป่ะ อันนี้ก่อนดีกว่าวะ เนี่ยดับเพลิงค่อยไปสัตว์ มาเล่นแบบน่าจะพักหนึ่งอะ ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งไปทำมันตาย
เฮ้ยไงซอมบี้อยู่ข้างนอกไอ้เหี้ย
<laughs> ระบบมัน เขาเรียกว่าอะไร เราต้องย้ายบ้านไปเรื่อยอะเพราะว่าซอมบี้มันจะพังบ้านไม่ก็ต้องซ่อม ติดตั้งบริเคดให้มัน เพิ่มขึ้น กระตุกเพียแล้วนะ
<laughs> ย่องย่อง มันมีแง้มดูด้วยใช่ไหม
แง้มดู
มีแง้มมีแง้ม เฮ้ย
ตรงนี้
ใครวะ ไอ้เหี้ย
ตามฉาก
อ๋อมันเป็นเหมือนซอมบี้วะน่ะ
ใช่มันแต่ว่ามันเป็นแบบ รอ alert
นี่อาหาร เจอเพียบเลย เฮ้ยใครมาตั้งแคมป์ตรงนี้ไว้
มาเจอของบ้านนะ
เนี่ยเจ้าของบ้านแม่งอยู่ไม่ได้แล้ว
น่า จะคนนี้แหละ
เฮ้ย เอาละ อ๋อถ้าสมมติว่ามันไม่เห็นเราคือจิ้มได้เลย
อืม
ถ้ามันหันมาซวยเลยเหี้ย
หมดแล้วเหรอหมดแล้ว อันแรกมัน OBS ดิกอะ
เออนี่ไง
มันเป็นอะไรของมันวะ
Connect Connect
เมื่อวานไม่เห็น
Reconnect แล้ว เฮ้ยไอ้สัตว์โอ้โหเพียบเลยเฮ้ย
ฉาก
ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วแม่งกูจะรู้ไหมเนี่ยเป็นฉากไอ้สัตว์ เนี่ยอันเนี้ยใช่แน่